I never wanted love, so she played me. She wanted all my trust, I said maybe. So she played me and then blamed me. I said maybe. Yeah, I wanted something, but you gave me nothing.
มาแล้วครับผมโอกาสสุดท้ายขุมทรัพย์แห่งไซตามะครับผมมีให้ซื้อกันแล้วนะผมสำหรับใครที่อยากได้ไอเทมพวกนี้ครับผมมีซื้อในร้านค้าผมไม่ว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดอะไรมากมายหัวไข่อะไรมากมายครับผมอย่าลืมไปซื้อกันเยอะนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ เสริมชะตาร่ามิดไนท์นะผมมีให้สุ่มกันแล้วนะครับผมสามารถกดไปสุ่มกันได้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมกดเข้าไปสุ่มก็จะเป็นในรูปแบบมีสองการรูปแบบเป็นการสุ่มนะผมรายละเอียดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถไปสุ่มกันได้ในกิจกรรมเลยนะครับครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยกี้น้อยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตการตั้งค่าต่างประเทศอีกแล้วเช่นเคยนะครับก็สำหรับการตั้งค่าก็ขอแจ้งรุ่นก่อนเลยแล้วกันนะครับรุ่นก็เป็นทางด้านของ Samsung Oppo Vivo Huawei Realme Xiaomi Asus นะครับผมและ iPhone ได้ทุกรุ่นสำหรับ Android และ iOS นะครับผมนะก็ลองไปปรับใช้กันดู ดี พี ไอ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ลองใช้ดูนะครับไปดูในส่วนของการตั้งค่ากันเลยนะครับผมกดไปที่ฟันเฟืองตั้งค่าด้านบนอีกเช่นเคยนะครับและไปที่การตอบสนองนะครับผมนะปรับมองรอบๆเป็น เก้าสิบห้า นะครับผมกล้องได้ดรอปหนึ่งร้อยนะครับผม scope สองอ่าเก้าสิบเอ็ด scope สี่ แปดสิบหก เอ ดับเบิลยู เอ็ม แล้วแต่ใจชอบปรับประมาณนี้เลยนะไปลอง test ลองยิงดูเข้าหัวลากง่ายอย่าลืมคอมเมนต์ล่างคลิปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็จะมีคลิปมาอัปเดตเรื่อยๆนะผมก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากเกมเกมหนึ่งกันด้วยนะครับเป็นเกมเกมนี้เลยนะครับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะก็ฝากกันด้วยลิงก์เกมอยู่ล่างคลิปสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมนะแบบมากครับผมเออมีทั้งรูปแบบนี้แล้วก็มีโคตรเยอะรูปหลายแบบโคตรเยอะอ่ะเออเดี๋ยวผมปั่นไปเลยเดี๋ยวผมปั่นยาวๆนะครับผมทั้งปั่นทั้งพูด <laughs> ปั่นไปเลยครับเนี่ย ปึ๊บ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 โอ้แตกจนได้ครับนี่ ปั่นไปนานเลยกว่าจะแตก <laughs> โอเคเนี่ยนี่ไงเนี่ยไง แตกรัวๆครับผมแต่ตอนตอนที่แตกมันจะแตกแบบเบิ้ลมากนะเบิ้ลแบบเหมือนกับเราแบบ มันคล้ายๆแบบมันเป็นตู้สล็อตแต่ว่ามันเป็นแบบยังไงวะมันเป็นแบบ อืมแบบ เป็นเกมแบบที่เราแบบเคยเล่นกันใช่ไหม <laughs> เกมที่มันแบบเป็นไอ้ที่แบบเราเล่นแบบ เกมผลไม้อะที่มันแบบปึ๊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 บมันครบตามจำนวนมันก็มันครบสามใช่ไหมมันครบสามมันก็จะแตกนี่ไง โอ้โห big big win เหรอ big win อ่ะโอเค อ่ามันมีทั้งแบบสล็อตทั้งแบบอะไรมากมายมีมากมายนะเกมมีมากมายครับผมนะเออเลือกเล่นเลยตามสบายตามใจชอบเลือกเล่นได้ได้เลยนะครับสำหรับเกมนะเออมีแบบมากมายอ่ะเออใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับลิงก์อยู่ล่างคลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะ นี่ครับผมนะนี่เนี่ยก็สุ่มไปเลยหมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนก็การเล่นก็ไม่ยากเลยครับกดแค่กดเข้าไปที่เกมที่เราต้องการเล่นแล้วก็มีเครดิตนะเออกดเข้าไป ที่เกมต้องการที่เราเล่นอ่ะแล้วก็กดปั่นกดอะไรเลยถ้าเป็นตู้สล็อตก็กดปั่นนะครับถ้าเป็นแบบ อ่า ตู้แบบนี้เราก็กด มันก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนอะกดแค่ปุ่มเดียวให้มันหมุนไปหมุนไป <laughs> กดหมุนให้มันหมุนไปอ่ะ เออ มันมีกลุ่มอะไรให้กดก็กดไปเลย มันมีแค่ปุ่มเดียวเลยให้กดนะครับ เออ แล้วก็กดไปเรื่อยๆเลยครับ ยังไง อืม แตก แตก อืม แตกครับผม นี่แตก โอ้โห big win อีกแล้ว big win อีกแล้วฮะ ปั่นไปเลย ปั่นไปเลย เราสามารถถอนได้ด้วยนะครับ ถ้าเราแบบได้ตังค์แล้วจากเกมอ่ะ เราก็สามารถถอนออกมาได้เลยนะครับ เออ นี่ครับ นี่ครับ อือหือ คูณยี่สิบแปด ใช่เหรอ เป้ง โอ้ย อุ้ย คูณยี่สิบแปด โอ้ย แปด สองร้อย วิน เท่าไหร่วะ สามร้อยฮะ คูณยี่สิบแปด โอ้ย ยี่ เอา เฮ้ย ที่สองพันอะ วินฮะ โอ้โห วินอีกแล้ว บิ๊กวินนี่ครับ สองพันหกเนี่ย อืม เดี๋ยวครับผม อืม มีเยอะเลยเนี่ย ก็คลิกเข้าไปที่สูสีแดงอ่ะ เห็นไหม คลิก เมื่อกี้น่ะ คลิกเข้าไปตรงที่สีแดงอ่ะ เออ มันก็จะเริ่มเกมแล้วก็มาหมุนตรงเนี้ย เห็นไหม เป็นรูปหมุนอ่ะ เป็นรูปหมุนหมุนหมุนอ่ะ เป็นรูปเหมือนวงกลมหมุนหมุนอ่ะ อยู่ อ่า กลาง ไอ้แบบตรงกลางด้านล่างอ่ะ เห็นไหมครับ ก็กดไปเลย กดหมุน กดหมุนไปเลยนะครับ อืม หมุนไปตามที่ใจต้องการ หมุนครั้งหนึ่งก็จะเสียเครดิตตามจำนวนที่เราหมุนนะครับ อืม ครั้งต่อครั้ง ครั้งต่อครั้ง โอเค ประมาณนี้นะครับ มันก็ออก ออก ออกแนวประมาณแบบตู้สล็อตแหละครับ อืม ก็ส่งไปเลยครับ เนี่ย อืม นี่ครับ ก็กดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเลยนะครับ กดไปเรื่อยๆเลย ป้อมแตก โอเค สวย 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 สวยครับ เป้ง โอ้โห หมด ดึง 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 อ๋อ ไม่ เอาใหม่ ลด ลดเครดิต เดี๋ยวลดเครดิต เนี่ย โอเค เนี่ยครับผม เนี่ยจะเป็นเนี่ย แล้วเรากดตรงเนี้ยครับผม ถ้าเราจะเปลี่ยนเกมก็ได้นะผมนะ สลับเกมมาเล่นก็ได้ครับผม ถ้าเราเล่นแบบมัน มัน มันไม่ค่อยแตกอ่ะ เออ มันเกมนี้ไม่ค่อยแตก เราก็สลับไปสลับมาก็ได้นะครับผมนะ เผื่อมันแบบแตกเยอะไง อือ นี่ครับ เอาผม นี่ก็ปั่นไปเลยครับ สำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม นี่ครับผมปั่นไปปึ้ม แตก โอ้ไม่แตก แตกอันเดียว <laughs> อันเดียวเองเหรอ เอาไม่แตก เอานี่ไงแตกนะ นี่ไง เอา เอาแตก คูณแค่สิบสี่ อ๋อ คูณสิบสี่ เฮ้ย สิบแปดอยู่เว้ย เฮ้ย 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 ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน คูณสิบแปด นี่ไง นี่ไง โอ้ย สอง สองพันกว่า นี่ไง บิ๊กวิน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เจ้า หมุนต่อครับ หมุนต่อ เป้ง เป้ง นี่ไงคูณยี่สิบสองอืมอืมนัดนี้ยี่สิบสองเลยอู้สามพันเก้า แล้วเนี่ยผมแล้วกดปุ๊บถ้าเราเล่นเกมไหนแล้วก็แบบเลือกเล่นได้เลยนะกดออกแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นได้เลยครับผมนะเล่นยาวๆได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปเหมือนเดิมครับเด็กอายุต่ำเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
เหี้ย
ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลยคูณแปดล้อเป้งเป็นสิบแล้วครับ คูณอีกไหม เอ้ยคูณสิบแค่นี้เอาสิบสองสิบสองอยู่เออเอาเอาเอาหอมปากหอมคอ เท่าไหร่นะหอมปากหอมสามร้อยฮะ มีอีกไหมครั้งนี้ปุ่มโอ้ยคูณเป็นสิบสอง คูณอีกหกโอ้ยเจ็ดสิบสอง หมดครับโอ้โหอยู่ประมาณนี้ สามร้อยหกสิบไปอีก นี่อ่ะบินตานี้บิน โอ้โหไม่บินตานี้ต้องบิน ไม่บินตานี้ต้องบิน นี่ไงมันต้องวินแล้ว สองสองต้องวินแล้วเป็นคูณสิบหกครับ บิ๊กวินพันสองแปดสิบประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเกมเนี่ยครับผมนะถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมนะลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะอุ้ยแตกอีกแล้วฮะนี่ครับ แตกอีกแล้ว แล้วก็หมุนไปอีกครับหมุนสุ่มไปโอสามพันเจ็ดเนี่ย อยากเล่นเกมไหนแล้วกดกดไปเรื่อยครับอยากเล่นเกมไหนแล้วก็ออกไปเล่นเกมนั้นนะครับผมมีเกมมากมายให้เลือกเล่นนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์อยู่ล่างคลิปเหมือนเดิมครับลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ อ่า ประมาณนี้โอ้โหแตกเยอะจังโอ้โห เท่าไหร่วะคูณสี่เองเหรอ
เหี้ย
นี่ไงโอ้โห
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
แตกเป็นแถวอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
เอ้ยหกพัน เฮ้ยหมื่นไหมตอนนี้ต้องหมื่น
ไม่ได้
อีกสองพันสอง
เฮ้ย
บวกอีก
เหี้ย
อุ้ย
เว้ยซื้อทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โคตรสุดคุณดู
เออ
อุ้ยเท่าไหร่วะอุ้ยเฮ้ยหมื่นสองเลยเหรอ เฮ้ย
พอ
เยอะขนาดนี้เหรอ ซุปเปอร์ครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมครับลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับก็อย่าลืมกันด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้เล่นแล้วได้เงินจริงครับผมแต่ต้องเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำลิงก์อยู่ล่างคลิปนะผมสามารถถอนตังออกมาได้นะครับผมนะก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมมาฝากกันด้วยนะครับผม
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบเลยพร้อมลดให้ ลดให้